สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององค์อิงนะครับผม วันนี้ก็ช่างไฟก็มาทำงานเป็นวันที่2นะครับ เมื่อวานก็ถือว่าเป็นออเดอร์ครับ ก็มาดูงานด้านล่างนะครับ ด้านนอกเก็บของนะครับผม วันนี้ก็ ลองติดด้านข้างก่อนกับดวงหลอดไฟนะครับผม เป็นตัวอย่างนะครับ ให้เฮียจาง ดู แล้วก็เจ้าของบ้านดูนะครับ ว่าถูกใจไหมนะครับ แบบนี้แบบนี้ อันนี้จะติดเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนครับ ถ้าถูกใจก็ ลงมือติด หมดเลยครับ แต่ถ้าไม่ถูกใจก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง เพราะเดี๋ยวจะติดหมดไปเลย นายช่างบอกว่างานก้าว แต่เกิดไม่ถูกใจ ถ้าไม่ถูกใจเฮีย
ตัวนี้ยับ ยับไปทางขวาจักหน่อยเด้อมันบ่กล้าง ครับ แม่นแม่นครับ มาอยู่ง่ายในยังนี่พื้นหมดเลยนี่
<laughs> โอ้โห คือเอาจักรยานมานี่คือปั่นหรือว่ายังไงหรือว่าจูง
เมื่อกับเมื่อกับยายนั่นบ่แล้วบ่ให้ขี่
อ๋อจูงอย่างเดียว แล้วจะเอามาเป็นภาระทำไม
ลุงก็เรียนนั่น
โอ้ย ดูครับผม โอ้ย สองคนครับ หมู เอาจักรยานมาจูงกันเดี๋ยว แกมาตั้งแต่เช้ามืดแต่ว่าลุงเดียลงคลิปนะครับผมตั้งแต่ยังไม่มี แดดกับดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับผม ปั่นหมายเสร็จ ก็แรงลุงเดียวว่าถ้าแกเอา ขึ้นถนนไม่รอดก็ช่วยที หลานเอ้ย <laughs> ดูครับไอ้สองคนก็ หมู่ก็สองคน แล้วถึงเขาต้องไปพร้อมมันครับ ถึงก็เอาจักรยานกันมากับสองคน แล้วถึงไม่ใจพันครับผม จูงกันไปสองคน เอาครับผม นี่จะเป็นโมเดลตัวอย่างให้เจ้าของบ้านดูก่อน แล้วก็ให้อาจารย์ดูถูกใจก็ ลุย ครับผม แต่ก็สวยนะครับผม มันก็เข้ากันนะสไตล์นี้นะลุงเดียวว่ามันก็เข้ากับบานดีครับผม ดูโอเคครับ แล้วก็หลอดไฟ สีนี้ ทรง มันก็ทันสมัยนะครับ โมเดิร์นกับมันก็เข้ากับบานเข้ากับสีบานนะครับผมตัวนี้ก็ซื้อว่า ลุงเดียสวยลุงเดียว่าสวยครับผม แต่เดี๋ยวความสว่างเราคอยดูอีกทีนะครับ แต่เข้ากับสไตล์บ้านแล้วครับ สำหรับเรานะจบแล้วครับผม มันได้ทรงแบบ โมเดลไม่ดี โมเดิร์น ก้าวกับ ตัวบาน ก้าวกับซี่ด้วย มอเตอร์ไซค์เกะกะหรือเปล่าครับ มอเตอร์ไซค์เกะกะไหม ได้ไหมเดี๋ยวผม เอา เดี๋ยวลุงเดียเลื่อนมอเตอร์ไซค์ให้เขานิดนะครับให้จังนิดเกะกะ นะครับผม นี่ครับผม เฮียจางศรีสะเกษสร้างบ้านมาแล้วนะครับผมมาดูงานนะครับไม่มีปล่อยผ่านทุกขั้นตอน การันตี ต้องมาดูงานเองโดยเฉพาะ เฮียเราไม่ต้องห่วงครับ อะ หลุดมาได้ไงไปไปเขาทำงานมาเร็วมาดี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  มาเร็วมา โอ้ยหลุดมาตอนไหนมาเร็วมา <laughs> กวนก็เดี๋ยวพาดีๆเก็บก่อนครับ น้องแอบไปตอนไหนฮะก็ทำงานเข้าใจไหม มันไม่ถึงเวลาเล่นเดี๋ยวข้าวก็กินแป๊บเดียวก็ทำงานก่อนนะ ขนมก็ให้กินแล้วตอนเช้านะ เราคอร่วมกับดินจนหลุด <laughs> ดิ้นจนหลุด
นี่เปลี่ยนตัวนี้เอาเขาไปใส่น่ะ เอาตัวนี้ไปใส่ตัวนั้นแค่ เฮ้ยบ่แม่นนี่มันเกยตัวนี้
นี่
เอาตัววางออก เอาตัวนั้นเข้าบ้างมาใส่
รองหนังร้านนะครับจันซ่องสูงนะครับผม ตะกี้ลุงเดียเลื่อนรถให้ช่างนะครับซ่องคันนะครับผม ได้ไม่เกะกะครับผม นี่ครับผมก็จะอัปเดตความคืบหน้าให้ดูเรื่อยๆนะครับ FC บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างนะครับหลังบ้าน นะครับผม ช่างไฟก็เข้ามาแล้วนะครับผม น้องนายชาแนลครับ มือขวาของเฮียช้างศรีษะเกษสร้างบ้านนะครับ ก็ลองติดให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างก่อนว่าโอเคหรือเปล่าถ้าโอเคก็ ลุยยาวเลย ถ้าไม่โอเคก็ได้เปลี่ยนแบบใหม่ครับผม แต่สำหรับลุงเดียคิดว่าโอเคครับ ก้าวกับสไตล์ดีแต่ก็อยู่ที่เจ้าของบ้านเนาะอยู่ที่ เฮียช้างนะครับ จงจะเป็กถูกใจหรือเปล่า นะครับผม เอาครับเดี๋ยว ความเคลื่อนไหวแบบไหนเดี๋ยวกทีมหลังบ้านจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็จังไฟเข้าแล้วนะครับ แล้วก็ ที่กอกวัวนะครับที่มูลวัวได้ก็ทยอยออกไปแล้วนะครับหมดไปแล้วหนึ่งกอกก็เหลืออยู่นิดเดียวของวัฒนาครับผมทีนี้ก็ย้ายโรง ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผมเอาคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม กำลังใจเล็กๆน้อยๆเราก็ทีมหลังบ้านก็ทำหน้าที่นะครับผมอัปเดตความเคลื่อนไหวเรื่อยๆนะครับบ้านน้องว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีความคืบหน้าได้บ้างนะครับในแต่ละวันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
ไม้นี่ไหลลง